เพราะว่ามีแฟนๆชาวจีนนะคะ有中国粉丝吗？有吗？
อ่า
Hello Hello 你们好。
ขอ sound check แฟนๆชาวไทย นะแล้วน้องก็บอกว่าเอากล้องจ่ออยู่อย่าเพิ่งชวนคุย ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ Next Time อีกรอบหนึงค่ะ
ว้าววันนี้หล่อกันมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวทุกคนเดินขึ้นมาด้านหน้านะคะ ให้แฟนๆเห็นอย่างเต็มตาเลย เย้ 哇，今天的妆造帅不帅？วันนี้หล่อไหมคะ ไม่ได้ยินเลยวันนี้น้องๆหล่อไหมคะ ว้าว欢迎 next time
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่โอปอฝากน้องๆ แนะนำตัวทีละคนได้ไหมคะพี่ป่าน
来，我们跟粉丝们热情的打个招呼，เฮียดอนได้เลยครับ
โอเคครับก็ สวัสดีครับผม Next Time Don ครับ
สวัสดีครับผม Next Time Thio ครับ
ไทโอ
สวัสดีครับผม Next Time ภูเทาครับ
胡彦涛
สวัสดีครับน้องเซนครับ
น้องเชิญ
สวัสดีครับ Next Time โอครับ
ตั้งโอค่ะอ่าน้องหมีของเรา น้องจีเออ
น่ารักครบแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่โอปอว่าเดี๋ยวเรานั่งคุยกันจะได้เห็นหน้ากันเนอะ
เสียง
来，各位请坐，请坐，可以
พี่ป่านเนาะ ค่ะ
อ๋อ
入座了。
ผมขอแนะนำตัวแบบเป็นวงก่อนได้ไหมครับ
โอ้ย
ได้โดน
เพราะว่า
ได้เลย
เอาเลยลูกเอาเลย
มันยัง
ค่ะ
ลูก
ไม่ครบธรรมเนียมของเรา
อ่าได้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 他要
ได้สิคะ
โอเค
来再次自我介绍以团体的 next time 大家如果会做 NT1 那个手势一起做好吗ถ้าทุกคนทำสัญลักษณ์มือ NT1 ได้ทำพร้อมกันได้ไหมคะ
ได้
อ่าพร้อมนะครับ
โอเคครับ 3 3 2 1大家好，我们是 Next Time NT1。
太帅了หล่อมากเย้เชิญทุกคนเข้าที่ได้เลยครับและ大家坐到座位上按照顺序来
ค่ะ สดใสขึ้นมาทันทีนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะคุยกับน้องๆด้วย แล้วก็พี่โอปอลขออนุญาตเชิญพี่วันขึ้นมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเด็กๆขอเสียงกรี๊ดกับพี่วันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วันค่ะ
วัน
อุ้ยพี่วันหันไปดูน้องๆไหว้กันน่ารักมาก
大家可以叫湾姐姐，
วัน
วัน 姐姐
湾姐姐พี่วันภาษาจีน
วันเจเจ โอโอปอเจเจ
โอปอเจเจ
เป็นพี่ก็อาย อยากจะเป็นป้าก็สงสารตัวเองเป็นเจเจได้มาป่าน
เป็นเจเจดีแล้วค่ะสวยที่สุดแล้วค่ะ
นะคะ ป่านลูก เห็นความสดใสของน้องๆ เริ่ม get แล้วว่าทำไมทางโลตัสถึงเชิญน้องมานะคะ เป็น Friends of Lotus แต่ต้องถามพี่วันอีกครั้งนึงว่าทำไมต้องเป็นน้องๆ Next Time คะ
จริงๆคำตอบน่าจะเห็นอยู่แล้วจากเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นะคะว่าน้องๆเขาน่ารักน่าประทับใจขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Lotus เนี่ยเราอ่ะเป็นจุดมุ่งหมายของทุกๆ generation อยู่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเริ่มเป็นเด็กรุ่นใหม่มากขึ้น
ค่ะ
เริ่มเป็นคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะแล้วเราก็เห็นว่าน้องๆ Next Time เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องเขาอะลิงก์กับเด็กรุ่นใหม่ๆได้ดีมากๆนะคะด้วย character ที่หลากหลายของน้องๆนะคะแล้วก็ความสามารถที่เราเห็นในรายการเนาะซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยก็แน่นอนทำให้เราสามารถที่จะให้น้องๆเนี่ยเป็นทูตในการเชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยจากทั่วสารทิศในโลกเนี่ยมาประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญเชิญชวนมาที่
ค่ะ
Lotus ให้เป็น tourist destination ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราเชื่อว่าน้องๆ
ค่ะ
Next Time เนี่ยเหมาะสมมากๆค่ะ
พี่ปาดฝากแปลให้น้องๆ Next Time ชื่นใจ
ได้เลยแบบ wrap up เบาๆนะคะ 就是我们莲花超市为什么会选择我们 NexT1DE 来做我们的品牌？是有呢，是因为大家都有来自不同国家的粉丝们，全世界都是你们的粉丝，然后大家的能力和实力都已经在节目上里面呈现出了，大家都知道我们 NexT1DE， 然后也觉得我们 NexT1DE 是 generation 的一个代表，大家都是新生来到这里，所以我们以后呢，Lotus 也会有越来越多来自世界各地的游客们都会来我们这边逛街，所以你们就是最好的一个选择喽。
ค่ะ น่ารั
ขอบคุณครับ
ก เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆทีละท่าน เริ่มแอบถามความรู้สึกน้องดอนได้ไหมพี่ปาน
接下来先来采访一个一个来，先从 Don 我们的 Here Don 开始。
เฮียดอนก่อนลูก
เฮ้ ยเฮียแล้วนะครับได้ยินแล้วนะว่าเป็นเฮียดอน
ต้องถามเฮียดอนเนาะ
ใช่ค่ะเฮียดอนรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกับโลตัสเพราะว่าคนไทยทุกคนรู้จักโลตัสอยู่กับเรามา
ค่ะ อยู่
ก็ครับ
30 ปีแล้ว
แล้ว ค่ะ
ดอนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆอะผมค่อนข้างที่จะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่แบบว่าเราได้มีแบบโอกาสที่ได้ร่วมงานกับว่าเครือที่มันใหญ่มากๆแบบนี้จริงๆครับเพราะว่าผมก็ยอมรับว่า ผมก็ในฐานะคนไทยอะผมก็แบบโตมากับโลตัสจริงๆผมเข้าโลตัสตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วไม่คิดว่าเฮ้ย เราจะได้มีโอกาสร่วมทำงานกับเครือใหญ่ๆอย่างนี้จริงๆเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยมันโลตัสมีมาแล้วประมาณ30ปีถูกไหมครับซึ่งมันมากกว่าอายุผมจริง
วันหนึ่ง ถูกค่ะ เออ <laughs> ดอน大概说的就是我们莲花超市有了30多年，比他的年龄还要大还要长。然后他从小就在逛我们莲花超市，所以能够当我们莲花超市的品牌室友的话，他感到非常的开心，也很荣幸。
ค่ะ
เสริมได้เลยนะพี่ดอน การให้พิสูจน์ได้เป็น
อ่าแต่สิ่ง
Friend of Lotus รู้สึกยังไงบ้าง
จริง เป็นรู้สึกยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็ คอนเนี่ยใจผมตุ๊บๆๆเลยผมพูดถึง
心里砰砰的跳，
ผม <laughs> ซึ่งผมรู้สึกว่า
很紧张。
มันก็ ผมว่าพวกเราทุกคนกับโลตัสอะมีคอนเซปต์ที่คล้ายๆกัน
ค่ะ
อย่างหนึ่งครับคือว่า มันเขาเรียกไงครับเรามีอะไรที่มันหลากหลายเช่นสินค้าแล้วก็เหมือนกับพวกเราที่เราก็มีหลากหลาย
ค่ะ
character เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าขายของเก่งนะ
ขายของเก่งมาก เหมือนที่พี่วันบอก เพราะว่าสินค้าในโลตัสเราหลากหลายจริงๆ เช่นเดียวกับน้องๆ NexT1DE ที่หลาย character
ใช่ครับ
ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย แม่รักหนูมากนะ พอทุกครั้งที่ใครพูดอะไรหนูจะพยักหน้า
เออ
พอพี่วันบอกว่าNexT1DE ตอบโจทย์เด็กรุ่นใหม่ หนูพยักหน้า
อ่า
จนแม่นึกว่าพี่วันจ้างหนูมา แต่หนูมาด้วยใจใช่ไหมลูก มาด้วยใจ
ขอบคุณนะคะ
ถามพี่ดอนไปแล้วเราไปต่อค่ะพี่บาทค่ะ
ได้ค่ะ คนต่อไป
ไทโอไหม
น้องไทโอของเราโบเกอร์คนเก่งของเราครับ วันนี้เดินโลตัสแล้ววันนั้นที่เราถ่ายโฆษณากันได้เดินโลตัสแล้วใช่ไหมเดินทั่วแล้วเนาะรู้สึกชอบมุมไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ครับ โอ้ ชอบโลตัสมุมไหนเป็นพิเศษนะครับโอ้มีชอบครับมันจะมี ผลิตภัณฑ์ไก่ครับ มันจะมีแบบมันจะมีไก่
ไก่ ไก่นมสดปะลูก
ไก่ย่างนมสด
ไก่
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ย่างนมสดครับไก่ย่างนมสดเหรอครับ
ใช่ค่ะไก่ย่างนมสดแต่เรามีรสชาติหลากหลายมากเลยรสชาติที่ไทโอเห็นอาจจะเป็นรสชาติของเชฟวิลแมน
อ๋อขอเชิญ
ที่เป็นหอมเครื่องเทศพะโล้อาจจะมีหลากหลายแบบค่ะ
ได้ยินคำว่าไก่ทอดเอ้ยไก่ย่างนมสดผมก็อยากกินแล้วครับหิวมากครับเป็นสองสิ่งที่ผมชอบมากครับ
ไก่ย่าง
ค่ะ
ไก่ทอดกับนมครับ
ค่ะแล้วมารวมกัน
คนซ่า
มารวมกันครับทุกคน
พี่ว่าตอนเนี้ยไทโอหิวด้วย
ผมหิวแล้วครับแต่ก็จริงๆก็กินข้าวไปแล้วครับก็
อ่า
เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมีเกมแล้วไทโอได้กินแน่นอน
กินผัก
อ่า
แล้วจะได้กินไก่ทอดไหมครับ
เราจะได้กินเดี๋ยวเรามา
นี่จะกินอย่างเดียวเลย
พี่วัน น้องว่าเขาหิว
ถ้าทางน้องน้องเขาอยากกินจริงๆเราพักเบรกไปทานข้าวกันก่อน
น้องคงอยากกินไก่ อยากจะเบรกจริงๆแต่อันเนี้ยคือคำถามที่ถามพี่วันไปแล้วคือเขาตอบโจทย์ generation รุ่นนี้จริงๆ ใช่ไหมคะในการเป็นเทรนเนาะพี่ป่าน
ใช่ค่ะ
ใช่เดี๋ยว wrap up ของน้องไทโอนิดนึงเป็นภาษาจีนนะคะไทโอ刚才提到的是我们的烤鸡，他特别喜欢。当时来逛的时候，他首先先看到的是我们的烤鸡。那你们所有的成员当天有没有尝我们的烤鸡呢？ทุกคนได้กินแล้วใช่ไหมคะ好吃吗
ค่ะ
อร่อย
อร่อยน้องๆคนอื่นก็ได้กินไก่ย่างนมสดของเราแล้วเหมือนกันชอบ
อร่อย
ไก่มันต้องดีแน่เลยเพราะทุกคนดูแบบ
มาก
พอพูดไก่โทนเสียงจะแบบไก่ มันต้องดีมันต้องเลิศ
你们听到烤鸡的时候，你们的声音都是哦，好吃，说明真的很好吃。
น้องงั้นน้องป่านเราถามน้องๆคนอื่นดีกว่าว่าอะไรยังไงกับทางโลตัสที่ได้ร่วมงานกันคราวนี้ค่ะ
啊，那接下来到胡叶涛，那胡叶涛知道你是一个喜欢逛街的、喜欢买东西的人，是不是？น้องเย่เทาเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งชอบซื้อของมากๆเลยเลยอยากจะรู้ว่าบัตร Lotuss Tourist Card ของเรารู้สึกยังไงบ้างตอบโจทย์กับชาวต่างชาติไหม我们莲花超市的优惠卡大家都知道很实惠，很好用。那你觉得怎么去给大家介绍我们的这个优惠卡呢？
因为其实像这张优惠卡，它覆盖了像我们外国旅客来到泰国旅游时会关注到的所有一切，无论是吃喝玩乐还是购物，它通通都有。而且我觉得最关键的是，它有非常非常多的折扣，所以就非常的方便，非常的优惠，很适合像我们这样来泰国旅游的外国旅客，非常推荐给大家。
อาเย่เทาก็บอกว่า Tourist Card ของเรานะคะมันมีแบบลดเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอาหารหรือว่าจะเป็นกิจกรรมในประเทศไทยเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากๆที่จะเดินทางมาเที่ยวหวังว่าแฟนๆก็จะไปสมัครแล้วก็มีมันไว้เยอะๆนะคะจะได้มาช้อปปิ้งแล้วมาเจอกัน
ค่ะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เนาะน้องป่านเนาะ
ใช่ตอบโจทย์มากๆ
ใช่ไหมคะพี่วันอย่างเช่นน้องเอเทาชอบช้อปปิ้งอย่างการช้อปปิ้งถือว่าเป็น must ไหนของเรา
การช้อปปิ้งก็เป็น must buy แน่นอนค่ะใช่ก็นักท่องเที่ยวเวลามาได้
อย่างแน่นอนค่ะ
Tourist Card แล้วยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งมีส่วนลดเยอะเนอะหลายๆคนเวลาเป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราเห็นเขาขนแทบจะขนประเทศไทยกลับไปด้วยอันนี้ก็จะขนประเทศไทยกลับไปในราคาที่ย่อมเยาวมากขึ้นค่ะ
ใช่เพราะช็อปทุกอย่าง เลิศมากพี่ป่านแม่ฝากแปลคำว่าขนประเทศไทยในราคาส่วนลดให้แม่หน่อย
就是说到时候你们来莲花超市的话，一定要申请补办一下我们的这个优惠卡，大家可以把整个泰国打包回去啊แพ็คกลับประเทศไปเลย
เอ๊ เลิศป่านถามต่อเลยลูก
ได้เลยค่ะต่อไปนะคะ接下来是我们生医生还有我们的唐奥马大家在泰国待了多久了呀ตอนนี้น้องๆถามก่อนว่าอยู่ไทยมานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ
生医生和唐奥马在泰国待了多久声音大一点
四个月，四个月。
อ่า4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล
4 เดือ้นแล้ว那大家在泰国留下什么样的一个深刻呢？如果想要来泰国旅游的话，你们会先想到什么？可以先ถามโอมาเดี๋ยวให้น้องโอมาตอบก่อนค่ะ
ว
会先想到的是泰国的美食吧。
คิดถึงอาหารไทยก่อนเลย
我挺喜欢吃泰国的甜品，很好吃。
อืมน้องบอกว่าน้องชอบอาหารไทยมากแล้วก็ชอบอาหารหวานๆ比如说呢喜欢吃什么甜品
那用斑斓做的蛋糕，
อ๋อ
太太。
น้องชอบเค้กใบเตยใช่ไหมคะเค้กใบเตยแม่แม่ฟังไว้นะคะ
น่ารัก
แม่แม่จะได้ไปซื้อเค้กใบเตยมาเสิร์ฟให้น้องโอมานะคะ
ค่ะ
แล้วเชิญล่ะเชิญเชิญ你呢
我想到的是，也是像他一样，因为我这个人就是比较喜欢吃东西，所以我想到的也是美食。然后就是第二个就是想到的是，泰国热情的朋友们。
อ๋อน้องๆบอกว่าเหมือนถังเอ้าหมาเลยก็คือน้องชอบอาหารอร่อยๆของประเทศไทยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือแฟนๆชาวไทย
嗯嗯，还有啊，还没说完，还有就是，因为我们每天都在练习嘛，我们可以其实还是有一点点累的，其实可以体验一下泰国传统的泰式按摩这种，没有体验过。
อ๋อน้องบอกว่าแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะตอนนี้ก็เดบิวต์แล้วก็ต้องมีตารางงานแล้วก็ต้องซ้อมเต้นบ่อยๆเลยเพราะฉะนั้นร่างกายมันก็ปวดล้าอ่อนล้าเนาะน้องๆก็เลยต้องไปนวดน้องๆชอบนวดมากๆแล้วถ้ามีบัตร Tourist Card ของเราก็จะได้ส่วนลดด้วย
เอ็นดูมาก
อืม
ถ้าไม่รวมเรื่องแฟนๆ ชาวไทยที่ใช้บัตร Tourist Card ลดราคาไม่ได้ ความต้องการของทั้งสองน้องน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่า must try
ใช่แล้วค่ะ
กับ must taste
must try กับ must taste
ไหมคะ
เมื่อกี้นวดเนอะให้ผ่อนคลายจะได้มีแรงไปซ้อมเต้นกันต่อนะคะ
ค่ะ มีส่วนลดแน่นอนค่ะปานขา
ยังเหลือน้องชงน้องหมีของเรานะคะแล้วก็ยอจื้อฮาว我们现在来采访一下你们两位，就是你们在泰国这么久了，อยู่ไทยมานานขนาดนี้รู้สึกว่ามีอะไรที่พลาดไม่ได้บ้างในประเทศไทย在泰国不能错过的让你们来介绍一下，先从谁开始呢？熊น้องหมีมาก่อนเลยฮะ就是来泰国不能错过的是什么？跟大家介绍一下。ขอบคุณพี่วันค่ะ谢谢
แฟนๆ ก็ลุ้นขาดใจ
ค่ะ
你先说，
姚子豪，你先说。น้องจี๊ด可以吗？
啊
谁先说
你先说。
ใช่ใช่
โอเคน้องจี๊ดก่อนครับ
啊，切切切。
เช็คเช็คเช็ค
อ่าผมอธิบาย
我觉得，泰国的恐惧和泰国的传统舞蹈，我觉得是大家哦，传统舞蹈表演，我觉得是大家不能去错过的，因为我觉得就是非常的有泰国自己的就是那种风格，然后我觉得非常的好看，然后就是大家不可以错过，因为我有一次有幸去体验过一次。对，然后当时就觉得哇，就是这个律动感好舒服。
น้องจือเหาบอกว่าน้องชอบการแสดงของไทยมากโขนไทยการรำไทยแบบนี้น้องเคยไปดูแล้วน้องรู้สึกว่ามันอลังการตระการตามากๆเลย
ค่ะ
ใช่你会一点动作吗？泰国舞蹈会一点动作吗？ถามว่าน้องแบบทำท่ารำเป็นไหมโชว์ได้ไหมสักเล็กสักน้อย
โชว์ได้ไหมครับให้เจ๊โชว์ได้ไหม แพง
你会吗？
เออ เอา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 
这个
ขอเสียงให้เดี๋ยวที่ถามหน่อยครับ
อันนี้ไม่ใช่รำไทยละ
เฮ้ยน่ารั
เฮ้ย
ก
น่ารัก
in front in front in front in front
แสดงว่าดูมาจริงๆ
ทุกคนไม่เห็นทางเบอร์ดู
Together together together
เฮียดอนเราคนไทยก็ต้องนำเขาลำก่อน
น้อง是泰国人，要先 带领姚子豪。
Yes, yes, yes. Is it on? No, no, no. จีบจีบก่อนจีบ อ่าเออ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 
อ่า
แต่ทำไมลำไทยมีไทยกูไทยสไตล์เข้ามาครับเมื่อกี้
สังคมไทยหล่อหลอมนะคะ
มีกรุ๊ปเข้ามาด้วยปรบมือดังๆให้กับน้องด้วยค่ะ
谢谢谢谢姚子豪，谢谢โอเค
เอ็นดูค่ะ
ค่ะก็น้องๆก็รู้สึกชื่นชอบวัฒนธรรมไทยมากๆเลยอย่างที่เห็นว่าอยู่ไทยไม่นานก็สามารถมีจังหวะโจโจแบบคนไทยได้แล้วเพราะว่าพี่ๆคนไทยในแก๊งแน่เลย
ได้แล้ว น่าจะต้องช่วยกันติวนะคะ
ที่เป็นคนหล่อหลอม ใช่
ไม่ได้หรือยังลูก
来熊
我想推荐大家去的是泰国的第一大河
嗯
，Thailand เจ้าพระยา
โอ้ yeah
Yeah,
แม่น้ำเจ้าพระยา
yeah，เจ้าพระยา
อุ้ยผู้ชาย
right？
对
เนี่ยคน
对，
说得
ไทย
สำเนียงไทยมาก
好说得好很标准
เจ้าพระยา对。然后不仅那里很漂亮，然后还有很多风景，然后上面还能品尝到泰国的特色美食，对，就希望大家可以去体验一下。
อ่าเมื่อกี้น้องพูดไปแล้วเนาะน้องๆก็คืออยากจะให้ทุกคนน่ะไปเที่ยวที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปล่องเรือแม่น้ำตอนกลางคืนวิวสวยมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปกัน
ค่ะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะพี่วาน
ใช่ค่ะ must see must see เนอะมาแล้วก็ต้องถือประสบการณ์ของประเทศไทยดูวิวสวยๆสักนิดนึงค่ะ
สักหน่อย ค่ะทั้งหมดที่ตอบมาตอบโจทย์เลยว่าทำไมน้องๆถึงได้เป็น Friends of Lotus นะคะแต่ถ้าเข้ามาพี่โอบมาแต่งหน้าแต่7
อืม
โมงเช้าที่นี่พยายามจะเดินช้อปปิ้งละมันมีหลายภาคส่วนให้เราเดินมากพี่ปาถ้าถามน้องๆทีละคนได้ไหมว่า ตั้งแต่เดินตั้งแต่เห็นตั้งแต่วันที่ไปถ่ายอะไรที่โลตัสของเราชอบส่วนไหนของโลตัสชอบแผนกไหนชอบสินค้าไหนของเราที่สุด
OK，接下来是问所有人七位，当时我们有在这边拍过广告，是不是？大家都有机会逛了一下我们的莲花超市。那大家可以跟粉丝们分享一下，你们最喜欢在哪一个部门逛？是美食呢？家具呢？还是哪一个零食？还是什么？来跟大家介绍一下，เริ่มจากดอนก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ของผมอ่ะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมประทับใจนั่นก็คือการบริการ
哦，他说他喜欢的是这里的服务。
Service 嗯
ใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าแบบพี่พนักงานหรือที่แบบว่าตาม shelf ต่างๆหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาบริการได้ดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำได้ดีครับ
ว้ายนี่ถ้าเป็นพี่พนักงานตอนนี้เหลวแล้ว
ดูแลด้วยใจ ยิ้มแล้ว
ใจเหลวแล้ว 当说这里的服务员呢特别的友好，然后特别的美丽，然后无论问什么问题都能回答，他觉得这一点做得非常棒。哎，太有ค่ะ
For me, I gotta say that like Lotus is like very clean, very bright, and very, very organized. And it's like rows and everything. It's like all the products and its categories are neatly organized for any tourist or any like customer to be able to find those products very easily. And I think that's like a main part about Lotus as well for making it like customer service very good. Yeah, so I think
Yes, I think so, I think so.
that's one of like the things I like about Lotus as well. คือตอนเด็กๆใช่ไหมครับผมก็แบบพยายามที่จะหาของใช่ไหมครับผมก็แบบตัวเตี้ยๆของผมผมก็แบบไม่รู้แบบเดินไปไหนดีผมจะแบบไปซื้อแบบเอาไปซื้อนมผมก็แบบเดินไปทางแบบที่เขาขายน้ำผมก็จะเจอเองครับใช่
ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นระบบระเบียบ
เป็นระบบใช่ครับเป็นระบบระเบียบใช่
เนาะคือถ้ามาที่โลตัสเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะหาอะไรไม่เจอเพราะทุกอย่าง
啊
well organized ถูกจัดวางไว้อย่างคิดไว้อย่างดีแล้ว ว่าอะไรควรอยู่กับอะไรแล้วถ้าหาอะไรไม่เจอเรามี
Yes.
customer service
啊，
คอยแนะนำ
ใช
ใช
นะคะกลับไป่ที่เรื่องการบริการด้วยใจของพี่ๆ
่
ใช่ 刚才泰欧说的是，他从小就来逛我们的莲花超市，然后东西摆放的非常的整齐，然后东西非常的好找。他有时候想要去找牛奶啊，去找饮料什么的，很快就能找到了，所以他觉得来这边逛是非常的舒服，然后也会经常来。嗯， next one 胡叶涛，
นะคะ
最喜欢逛的区域是
对。
我最喜欢逛的区域就是美妆区，如果给我一天时间的话，我可以在这边就是待一天。
อ๋อทุกคนเดาได้ไหมคะว่าน้องๆน้องจะชอบไปเดินในไหนน้องชอบไปเดินโซนเครื่องสำอางเพราะว่าน้องช
อ่า
อบแบบแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าเก่งมาก
ค่ะ
เย่ทอบอกว่าถ้าเกิดว่าให้เวลา1วันนะก็สามารถอยู่ในโลตัสโซนเครื่องสำอางได้แบบทั้งวันเลยค่ะ
มีทุกอย่างที่ต้องการแน่นอน
ใช่มีทุกอย่าง什么都有对什么都想要买回去是吧
ค่ะ
对，因为东西真的非常非常好用，但是我好像不能推荐，对吧？我可以吗？
<laughs> น้องบอกว่าจริงเพราะว่าน้องอ่ะ
可以，OK，下次有机会再给你们推荐吧。
น้องอยากแบบแนะนำมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะพูดชื่อไม่ได้แต่แค่จะบอกว่าของในโลตัสอ่ะมันน่าใช้ทุกอย่าง
เลิศ
อ่า
ค่ะ
来下一位生生ตื่นหรือยังนะ
啊，让我推荐一个
对你最喜欢逛的区域，对，
喜欢逛哪个区？
啊，
应该是零食还是ทุกคนเดาได้ไหมคะ
啊，那个玩具区吧。
อืมโซนของเล่นค่ะ
โอ้ย
嗯，
ส่ง
ลูก
因为
แล้วอ่ะเจ้าหมาบอกแบ็คของเรา
就是有那，就那些球那些的，
ครับ
因为我上次就跟奥马就一起在那玩球啊。
มีคำว่าออมออมมาบ้าง
เอามา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาค่ะเอามาเอามาใช่เชิญกับเอามา
อ๋อโอมาโอเค โหทำไมคิดถึงแม่ค่ะ
ใช่ก็คือเป็นมักเน่ของเราน้องบอกว่าน้องชอบโซนของเล่นมากๆวันนั้นที่ถ่ายโฆษณากันก็คือเล่นตลอดเลยมีของเล่นมากมายตุ๊กตาลูกบอลทุกอย่างวันนั้น
อ๋อ เอาตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทุกความต้องการนะคะใครชอบอะไรอีกคะ
อ่า 还有呢下一位
我很喜欢逛。
我很喜欢逛那个就是大门进来前面有很多鱼的地方，因为那里可以看鱼啊。
น้องบอกว่าน้องชอบโซนที่เป็นอาหารสดเพราะว่าน้องได้ดูปลาว่ายน้ำอยู่ในตู้เย้
ลูก
so cute
มันน่ารักมากฝากบอกเขาว่าโลตัสของเราโดดเด่นในเรื่องการจัดเรียงปลาในแต่ละวัน
但是我们莲花超市就是养鱼这一方面也很厉害，然后也很开心能听到你这么说。
มันมีเพจวันนี้โลตัสเลี้ยงปลายังไงพี่ได้จอยกลุ่มนั้นแล้วก็แล้วแต่ละสาขาเขาจะมีการจัดเรียงให้เรารู้สึกว่าหรือปลายังไม่ตายวะอย่างเงี้ยฝากบอกน้องว่าไปดูตรงการจัดเรียงปลาด้วย
<laughs> 哎，这很谢谢你给粉丝们推荐这个，然后到时候邀请所有的粉丝也去看一下我们 Lotus 的鱼。
เด
嗯，
และเหลือใครอีกคะ
还有下一位น้องชง
ชงโลก
ใช่ครับ
我我印象最深刻的区域应该是，我记得有一片是服饰区，对，然后那个服饰区里面有很多就是特色的服饰服装，我觉得第一次见到，就是很特别。
อ๋อส่วนน้องชงนะคะน้องมีของเราก็คือชอบโซนที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับ
อ่า
ใช่วันนั้นเราได้ไปถ่ายกันโซนที่มีเสื้อผ้าเป็นลายช้างเป็นลายล่าสุดมิกกี้เมาส์ใช่น้องชอบมาก
ค่ะ ซึ่ง บางรายก็ limited นะพี่วันเนาะ
ใช่ค่ะมีที่นี่อย่างเดียว
กางเกงช้างที่นี่จะเป็น limited ต้องมาหาที่นี่เท่านั้น
对，大象裤啊、衣服啊都有。当天有没有试穿啊？当天试穿了吗？วันนั้นน้องไม่ได้ลองใส่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปลองใส่ใหม่
ใช่ค่ะ
โถลูกค่ะ
ให้แฟนๆดูถ้ามีโอกาสน้องอยากไปลองใส่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่า来最后一位
我觉得大家应该都跟我一样，就是如果要向大家推荐的话，大家来到泰国，家里人或者朋友都会说记得带点特产回来。这个时候你就不知道去哪里买特产，所以我非常推荐大家去到莲花超市那种上面写的必买泰国商品的地方，推荐这些区域，因为这样子你就可以非常清楚的，就是可以给家里人带去泰国的特产，给他们吃，给他们玩。
子豪บอกว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือพอมาไทยแล้วจะต้องกลับไปประเทศตัวเองเนี้ยทุกคนก็จะต้องมองหา souvenir มองหาพวกของชำร่วยหรือว่าของฝากจากประเทศไทยที่จะนำกลับไปให้ครอบครัวของตัวเองเพราะฉะนั้นน้องชอบโซนที่มันเป็นของ tourist มากๆคิดอะไรไม่ออกเดินไปตรงนั้นมีทุกอย่างที่เป็นของดีของประเทศไทย
ทุกอย่าง อะไรก็ตามที่ไทยมากๆเรามีให้ทั้ง่หมดนะคะ
ใช
วันนี้ขออนุญาตเอาทิชชู่ซับหน้าให้น้องก่อนได้น้องปะระหว่างมีการกระซิบว่าขอทิชชู่ขอทิชชู่วันนี้นะคะ เราอากาศร้อนเพราะว่าเรามารวมตัวกันเยอะ เพราะเราอยากเจอน้องๆนะคะ
ใช่ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมวันนี้อากาศร้อนเพราะว่า NexT1DE อยู่ที่นี่ไง
ใช
ใช่ 今天大家知道为什么会这么热吗？你们猜为什么会这么热？ให้น้องๆเดาน้องๆบอกว่าเพราะแฟนๆอยู่ที่นี่
ไม่
不是，是因为 NexT1DE 在这里跟我们一起，เพราะว่า NexT1DE อยู่กับพวกเรา ขอเสียงดังๆให้กับน้องอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนอะน้องป่านเดี๋ยวพี่โอปอน้องป่านจะพาน้องๆ NexT1DE เล่นเกมกัน
อ่า我们接下来是游戏环节。
นะคะ ตอนแรกจะให้พี่วันเล่นด้วยแต่ทำไมเกรงใจพี่วันนะคะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือส่งพี่วันของเราก่อนค่ะ
谢谢พี่วัน 请请พี่วัน 上来。
คุณวรวัฒน์เพียรคำวงศ์ค่ะนะคะเจ้าหน้าที่บริหารสายงาน Transformation ค่ะ และระหว่างนี้ เนื่องจากน้องๆ NexT1DE ฮอตจริงๆ เดี๋ยวพี่โอปอพี่ป่าน เรามาเตรียมเกมกัน น้องๆอาจจะแอบซับหน้าตอนนี้ก่อนได้
ได้เลยค่ะ大家可以先下去。
ซับหน้าก่อนเถอะเยาวชนมาก เกมมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่ป่าน
Take photo อ๋อ take photo เราตัดได้ไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมิ 42 องศาอะไร มันเป็นเพราะน้องๆ NexT1DE อยู่กับเรา
ใช่ so hot hot มาก
นะคะ เขาเซลฟี่กันป่านออกมา
อุ๊ย
แม้จะไอ
แรงมาก
แม้พี่จะอยากพุ่งเข้าไป แต่ก็ไม่ได้
ด้านล่างนะคะยิ้มด้วยนะคะเข้ากล้องนะคะ
ทุกคนอยู่ในกล้องน้องอะค่ะ
来台下的粉丝们
น่ารัก
都入镜哦，都会拍到哦。
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันพี่ป่านค่ะ
耶！
เดี๋ยวพี่ปอบอกกติกาเป็นภาษาไทย แล้วรบกวนพี่ป่านแปลให้กับน้องๆ แล้วก็แฟนๆ ชาวจีนที่นี่ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
กติกาก็คือว่าเราจะมีอาหารค่ะ อยากหนูแม่รักหนูมากเลย แม้ว่าใครจะไม่ฟังแม่ หนูพยักหน้าแล้วพูดว่าค่ะกับแม่ครับ เราจะมีอาหารนะลูก ซึ่งอาหารนี้จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางโลตัสเรานี่แหละ เราจะให้น้องๆ ดอนกับไทโอมานี่ค่ะ
ดอนกับไทโอ
เราไม่ได้ร่วมชิม
对
เราสองคนจะต้องทาย
ก็
เพื่อนๆทั้งหมดที่เหลือทั้งห้าจะทำการชิมชอบมากพี่ปอพูดจีนไม่ได้แต่ยืนฝั่งจีน ทำไมป่านห้ามแม่แม่แก่แล้ว เรื่องคืออะไร
โอเค
น้องๆทั้งสองอยู่กับพี่โอปอและเดี๋ยวเราจะมีอาหารไทยให้เพื่อนๆชาวจีนลองชิม แล้วจะต้องทายใบ้คำให้ได้เพื่อนทั้งห้าจะใบ้คำดอนกับไทโอต้องเดาให้ได้ว่ามันคือ
ครับ
อาหารอะไรขนมอะไรอะไรก็ตามคิดว่าได้ไหมคะ